สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้อยู่กับ YUI CHAN ไซเบอร์สคิวบัสนะ ซึ่งวันนี้จะเป็นแนวพอดแคสต์หรือว่าพูดคุย ก็จะมีแค่ยุยนี่แหละพูดคนเดียว <laughs> ก็ในหัวข้อ วันนี้หรือคลิปนี้ก็คือทำไมถ้าคุณจะแอนตี้การใช้ดารายูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์หรือคนดังมาพากย์เสียงในหนังหรืออนิเมะ คุณต้องไม่ไปดูหนังเรื่องนั้นเลย ซึ่งเอาล่ะ การใช้ดาราหรือคนดังมาพากย์เสียงอ่ะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ สำหรับสายที่เป็นคอหนัง และที่เจ็บที่สุดน่าจะเป็นสายคออนิเมะ ซึ่งบอกเลยว่าการตลาดเนี่ย มันเป็นการตลาดที่ บัดซบที่สุด บัดซบมาก แล้วก็เป็นการตลาดที่ กล้าพูดได้เลยว่า ไอ้พวกเนี้ยมันไม่เห็นหัวคนดูอย่างเราหรอก มันไม่เห็น มันแค่อยากจะได้ตังค์เราแค่นั้นน่ะ ซึ่งยุยก็เชื่อว่าหลายคนก็คิดไม่ต่างจากยุย แล้วก็พูดไม่ต่างจากยุย จนหลายคน เรียกว่าน่าจะทุกคนแหละ ที่เป็นแฟนหนังหรืออนิเมะเรื่องนั้นน่ะ พอมีดารามาพากย์ ก็จะพูดกันว่า ฉันไม่ชอบ ฉันแอนตี้ ฉันจะไม่ไปดู และฉันน่ะอยากจะแก้แค้นพวกนายทุนหรือว่าการตลาดแบบนี้ วิธีแก้แค้นของฉันก็คือ ฉันจะไม่ไปดูรอบพากย์ไทย ซึ่ง ยุ้ยบอกเลยนะ ถ้าใครคิดอย่างเงี้ย ว่าการไม่ไปดู การพากย์ไทยเนี่ย เป็นการแก้แค้น การตลาดหรือเอาคืนพวกนายทุนพวกเนี้ย มันก็ถูกแค่นิดเดียว ถูกแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ก่อนที่จะว่ามันทำไมมันถูกนิดหน่อย เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าหนังอ่ะ เวลาเขาทำมาสมมุติว่าจากฮอลลีวูด หรือถ้าเป็นอนิเมะก็จากญี่ปุ่นเนาะ เมื่อ ทางฝรั่งหรือญี่ปุ่นทำอนิเมะมา มันก็จะมีนายทุนคนไทยนี่แหละ ไปซื้อลิขสิทธิ์ เอามาฉายในบ้านเรา เอามาทำเป็น พากย์ไทยหรือซับ เพื่อเอามาฉายในโรง หรือเอามาทำฉายต่างๆ ในบ้านเรา แล้วเวลาเอามาฉายเนี่ย เขาก็จะ แบ่งกำไรกับพวกโรงหนัง ใช่ไหม นายทุนได้ไป1อัน โรงหนังได้ไป1อัน นั่นแหละ คือการทำตลาดหรือสิ่งที่นายทุนทำ กับหนังหรืออนิเมะของเรา ปกติก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สมมุติว่าถ้าคุณ เกิดไม่ชอบเสียงพากย์เกิดไอ้หนังเรื่องนั้นหรืออนิเมะเรื่องนั้นอ่ะ มันใช้ดารามาพากย์แล้วเสียงแม่งห่วยแตกจริงๆอ่ะ เสียงมันเหี้ยจริงๆ <laughs> แล้วคุณแบบอยากจะแอนตี้ อยากจะเอาคืนนายทุนหรือการตลาดแบบนี้ คุณตัดสินใจว่า ฉันจะไม่ไปดู รอบพากย์ไทยเพื่อจะส่งสารถึงนายทุนหรือเพื่อจะแก้แค้นนายทุนหรือการตลาดพวกนี้ ยุยบอกเลยว่าความคิดของคุณถูกเพียงแค่นิดเดียวตามที่ยุยบอกไปตั้งแต่แรกนั่นก็เพราะว่าสิ่งที่คุณทำแบบนั้นอ่ะมันสามารถส่งไปถึงนายทุนได้จริงไหมจริง เผลอๆคุณไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมแค่เขาปล่อยตัวอย่างเสียงพากย์ไทยมา เขาก็รู้แล้ว เขาก็รู้แล้วแต่ เขาไม่สนใจ หรือเขาแก้ไขให้ไม่ทัน แต่เชื่อว่าหลายหลายครั้งแหละเขาไม่สนใจหรอกเขาไม่สนใจหรอกว่าคนจะดราม่ายังไงเขาสนใจแค่ว่า หนังเนี่ยมันยังมีคนไปดูหรือเปล่าใช่เพราะฉะนั้นยุ้ยบอกเลยว่าใครที่คิดจะส่งสารแบบเนี้ย เลิกคิดดีกว่า เลิกคิดดีกว่าว่าฉันจะไม่ไปดูหรอกพากย์ไทย ไปดูซับแทนเพื่อให้นายทุนน่ะได้รับรู้หรือการตลาดได้รับรู้บอกเลยว่ารับรู้ตั้งแต่ปล่อยตัวอย่างมาแล้วล่ะ แต่เขาไม่สนใจหรอกและอย่างหนึ่งถ้าคนที่คิดจะเอาคืนนายทุนจริงๆอ่ะ แล้วยังไปดู รอบซับไทยบอกเลยว่าคิดผิดมหันต์ เพราะอะไรรู้ไหม ถึงแม้ว่าคุณไม่ไปดูรอบฉายพากย์ไทยแต่คุณไปดูซับไทยเนี่ย เงินก็ยังเข้ากระเป๋านายทุนอยู่ดีและก็เป็นนายทุนคนเดียวกันด้วยทีนี้ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเพื่อนๆนายทุนก็ไม่ได้กระทบอะไรเพราะอะไรรู้ไหม ต่อให้คุณไม่ไปดูพากย์ไทยก็ตาม ซับไทยฉันก็ยังได้ตังค์เท่าเดิม จริงไหม ในโรงหนังซับไทยกับพากย์ไทยมันฉายราคาต่างกันที่ไหนอะจริงไหม มันแค่ย้ายจากเงินที่ ฉายในรอบจาก พากย์ไทยเนี่ยมาอยู่ในซับไทยแทนเท่านั้น ที่เหลือนายทุนก็ได้เงินเท่าเดิม เขาก็ไม่ได้เจ็บอะไร จริงไหมเขาก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลยเพียงแต่ว่าเขารู้แค่ว่าตัวเลขเนี่ยว่า ไอตัวเลขฝั่งฉาย พากย์ไทยเนี่ยมันคนดูน้อย มันไปเทโลฝั่งซับแค่นั้นแหละถามว่าเขา กระทบไหมไม่ได้กระทบอะไรเลยซึ่งยุยบอกเลยนะว่า เห็นคอมเมนต์ในพวกตาม YouTube หรือ Facebook อ่ะเยอะมากแบบพอเวลามีแบบการใช้ดารามาพากย์เสียงเอ่ยอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์เอ่ยมาพากย์เสียงเนี่ยแล้วมีคอมเมนต์บอก ฉันไม่สนับสนุนการใช้ดาราพากย์เสียง ฉันจะไม่ให้เงินของฉันเนี่ยไปตกในมือของนายทุนพวกนี้ ประมาณนี้ฉันจะไปดู ซับไทยแทน ยุยนี่แบบฮะ ฮะ จริงเหรอ คิดอย่างนั้นจริงเหรอ สุดท้ายก็เข้าเงินนายทุนอยู่ดี ถ้าใครคิดอย่างนี้บอกเลยว่าเลิกคิด ถ้าคุณจะไม่ให้เงินคุณไปถึงนายทุน หรือคุณจะแก้แค้นนายทุนจริงๆ คุณต้องไม่ไปดูเลย แม้แต่รอบซับไทย ห้ามดูหนังเรื่องนั้นเลย สิ่งที่คุณจะดูได้ก็มีแค่ 1 รอสตรีมมิ่ง รอช่องทางสตรีมมิ่ง และสตรีมมิ่งก็ ฟรี <laughs> สตรีมมิ่งก็ฟรี หรือว่าจ่ายเงินให้น้อยที่สุดนั่นแหละ และช่องทางที่2ก็คือช่องทาง ธรรมชาติ รู้ๆกันอยู่เนาะ ช่องทางธรรมชาติอ่ะ นั่นแหละ เพื่อเป็นการดัดหลังนายทุน เพื่อเป็นการดัดหลังนายทุน ไม่ให้นายทุนเนี่ย ได้เงินเลย ซึ่งยุยอ่ะเป็นพวกฝ่ายการตลาด ทำงานเกี่ยวกับพวกการตลาดแต่ไม่บอกหรอกการตลาดอะไร แต่บอกเลยว่า บริษัท ใหญ่มาก ที่มาปรึกษาการตลาดเกี่ยวกับยุยเนี่ย ซึ่งยุยบอกเลยนะ ยุยรู้เรื่องพวกเบื้องหลังอะไรเนี่ยเป็นอย่างดี ว่านิสัยนายทุนเป็นยังไง อะไรที่เขาทำแล้วยังได้กำไร ต่อให้มีเสียงด่า เขาก็จะทำอยู่ดี แต่ถ้า เขาทำแล้วมันไม่ได้กำไร มันไม่ได้ทุนคืน เขาก็จะเจ็บ และไม่ทำ นั่นแหละคือความจริงของนายทุนล่ะ ซึ่ง หลายคนอาจจะ ไม่ชอบเนาะว่า ทำไมยุยถึงแนะนำว่าให้ไปดูฟรีหรือแม้แต่ดูช่องทางธรรมชาติ ก็เพราะแบบนี้แหละ ถ้าคุณบอกว่าไม่อยากจะให้เงินคุณไปถึงนายทุน หรืออยากจะเอาคืนนายทุนก็มีแค่ทางนี้ทางเดียว ที่ จะทำให้นายทุนเนี่ยเจ็บ นั่นแหละ ก็มีแค่ทางนี้ทางเดียวแหละ แล้วก็ใช่ อาจจะมีคนเนาะพูดถึงว่าดูช่องทางธรรมชาติเนี่ย อาจจะมีคนบอก เอ้ย อย่างนั้นมันจะไปกระทบกับ ผลงานหลักหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่ากระทบกับนักพากย์หลักหรือเปล่า คำตอบคือก็กระทบแหละ แต่ยุยบอกเลยนะ ถ้าในไทยอาจจะดูกระทบเยอะ แต่ถ้าสลับต้นทาง อย่างเช่นพวก ประเทศที่ทำหนังมาหรือว่าทำอนิเมะมาอะไรเงี้ย มันกระทบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก อย่างในหนังฮอลลีวูดเนี่ย เชื่อไหม ถ้าตัดประเทศไทย ตัดรอบฉายประเทศไทยไปเนี่ย เงินที่เขาจะได้น้อยลงก็แค่หลักไม่กี่ล้าน แค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้กระทบอะไรขนาดนั้น มันก็จะกระทบแค่กับ ทางเสียงพากย์ของประเทศไทย ที่แบบนักพากย์อาจจะแบบ ฉันไม่ได้เงินอะไรเงี้ย ไอ้ฉันไม่ได้เงินเนี่ย ไม่ใช่ว่า ที่เขาทำพากย์มาแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่ไปดูเนี่ย เขาไม่ได้เงินนะ ถ้าเรื่องไหนที่ทำเสียงพากย์มาแล้ว คุณไม่ไปดูนักพากย์ก็ยังได้ตังค์ ยกเว้นแต่เขาไปดีลว่า จะแบ่งเปอร์เซ็นต์จาก รอบฉายอะไรเงี้ย อันนั้นก็อีกเรื่องนึง แต่ส่วนใหญ่คือนักพากย์อ่ะ ถ้าได้งานมาเขาก็ได้เงินอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นกระทบกับนักพากย์ไหม ก็ไม่กระทบอะไรขนาดนั้น ยกเว้นแต่ถ้าเรื่องใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆเนี่ยอาจจะกระทบ ถ้าเกิดว่า นายทุนอ่ะเขาไม่ได้เอา หนังเรื่องเดิมมาฉาย หรือว่าหนังภาคต่อมาฉายแล้วอะไรเงี้ย แต่เชื่อได้ ถ้ามันมีสมมุติว่าภาคหนึ่งเนี่ย พวกดารามาพากย์ใช่ไหม แล้วมันเฟลอย่างเงี้ย ภาคสอง YUI เชื่อว่ามันก็ต้องเอามาฉายแหละ และสิ่งที่มันจะทำคือมันจะไม่เอาดารามา พอถึงตอนนั้นเพื่อนๆค่อยไปสนับสนุน ไปดูคนละ2รอบก็ยังได้ นั่นแหละ ง่ายๆเลยใช่ไหม ก็เหมือนแบบคืนทุนให้กับ ทางทีมพากย์ไป หรือว่าทาง ผลงานต้นฉบับไป นั่นแหละ ก็ง่ายๆ แค่นั้นแหละ จริงไหม เพราะฉะนั้นการดูช่องธรรมชาติก็ ไม่ได้ถือว่าผิดอะไร จริงๆนะ ไม่ได้ถือว่าผิดอะไร เพราะว่าคุณอยากจะแค่สั่งสอนเฉยๆ และอย่างหนึ่งYUIบอกเลยว่ามันเป็นการแบบ พูดตรงๆว่ามันแฟร์ๆมันแฟร์มาก มันแฟร์ยังไงรู้ไหม การตลาด ไม่เห็นหัวเรา นายทุนไม่เห็นหัวเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องเห็นหัวนายทุน ถูกต้องไหม ง่ายๆแค่นั้นแหละ ถ้าเขาเห็นหัวเรา เราก็เห็นหัวเขา เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนเขา พูดง่ายๆเลยคือ คุณชอบไหมล่ะ ถ้าคนมาด่าคุณ หรือคนมาเหยียบ หยามคุณเนี่ย คุณชอบไหม ถ้าคุณชอบคุณก็ไปเถอะ แต่สำหรับYUI YUIขอบายละ ก็เนี่ยแหละ ในคลิปนี้ก็ออกมาพูดประมาณนี้ เป็นแนวพอดแคสต์เนาะว่า ทำไมถ้าคุณจะเอาคืนนายทุน หรือคุณจะแอนตี้การใช้ดารามาพากย์หนัง หรืออินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์เนี่ย หรือว่าแม้แต่ VTuber ก็ช่าง แต่ VTuber นี่น่าจะค่อยๆยกเว้นเนาะ เพราะ VTuber เนี่ยหลายคนก็ skill ก็ถือว่าโอเคอะ แต่ พวกยูทูบเบอร์หรือดาราเนี่ย บอกเลยว่า หลายคนพากย์ดีก็ดี แต่ส่วนใหญ่ เหี้ย นั่นล่ะ ก็ออกมาพูดกันเนาะ ถ้าคุณจะแอนตี้อะไรพวกเนี้ย และอยากจะเอาคืนนายทุนจริงๆ ไม่สนับสนุนผลงานพวกใช้ดารา อะไรพวกเนี้ยจริงๆอ่ะ ต้องอย่าดูหนังเรื่องนั้น แม้แต่ ซับก็ตาม รอไปดูช่องทางธรรมชาติ หรือไปรอดูสตรีมมิ่งแบบฟรีๆ สตรีมมิ่งไม่ฟรีก็ไม่ต้องดู เพราะ พากย์ไทยอ่ะ มันก็ ซื้อลิขสิทธิ์เสียงพากย์อะไรอ่ะ ไปจากไทยนั่นแหละ นายทุนก็ได้เงินอยู่ดีอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกัน ก็โอเคคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ไปกันได้แล้ว ยัยเด็กผี
โชคดีละกัน โชคดีละกัน